สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าจากทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผมวันนี้เราจะพามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น ISEKI NT ห้าสี่ศูนย์นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้า แล้วก็ ผานหลังนะครับ ผานพรวนหก นะครับผม นี่เรามาดูตัวรถรอบๆกันนี้ครับ รถสภาพเดิมๆครับผมไม่รั่วไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับผมเครื่องดีเกียร์ดีครับอันนี้ ระบบไฮดรอลิกรีนะครับ สะดือการปั่นครับผมยังไม่สึกไม่หลอนะครับผมคันนี้ ยางสี่เส้นแน่นๆนะครับ อิสกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับคันนี้มาในราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ลูกค้าท่านใดกำลังมองหา ISEKI NT สี่ห้าศูนย์นะครับร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผมมีให้นะครับผมคันนี้ไม่ว่าจะงานสวนงานไร่งานนา ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์พร้อมจัดให้ได้ครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ดนะครับผมแล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สองนะครับ <coughs> เดี๋ยวช่างขับไปดูนะครับผม เครื่องนิ่มๆครับผม <coughs> ระบบเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับผม ไฮดรอลิกยกไวมากครับผม รถเล็กๆราคาเบาๆครับคันนี้ ตอบโจทย์ คุณลูกค้ากำลังที่มองหารถเล็กๆนะครับผมคันนี้สี่สิบแรงครับโดยประมาณนะครับผมสี่สิบแรงนะครับผม พาลูกค้ามานะครับผมคันนี้ มาในราคาเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ทางเรามีโปรโมชั่นนะครับผมจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลแรกและค่าแนะนำให้ สามพัน บาทนะครับผมถ้าหากลูกค้าท่านใดมาซื้อด้วยตนเองหรือว่า ไม่มีค่านำพานะครับทางร้านเราจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับผมโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับคันนี้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักเพจร้านแล้วก็ติดต่อมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นนะครับผมสวัสดีครับ